เอาเลยพี่ผมสู้พี่ไม่ได้พี่ฆ่าผมนะ แต่ถ้าพี่สู้ผมไม่ได้ผมเตะตูดกลับวัด เป็นยังไงสาครับวิชาขนาดนี้ปกป้องครองเมืองไม่ได้หรอกให้ความสุขประชากรไม่เพียงพอไปเรียนมาใหม่ไป คนที่ซ่องก็ลองว่า คนที่ซ่องลองความปากกาได้แล้วไม่ไปดูแลลูกที่พอประตานะ พ่อเห็นแล้วไหม ลูกพ่อสองคนที่เป็นวิชาสู้ผมไม่ได้เลย เหยียดแม่มึงชอบกูว่าอย่างนั้นเลย กูต้องการอีแกแต่ที่จะวิตาเหยียดแม่มากกับมึงกับกูกว่าบ้าควันกับกูดิวะ ประทานโทษพ่อนะเป็นพ่อนะผมไม่สู้หรอกถ้าเป็นคนอื่นแล้วพูดแบบนี้น่าดูเตะขาดสองท่อนเลย เหยียดแม่พอกันโทษดิ ผมไม่สู้พ่อแต่ถ้าพ่ออยากกับผมสู้กับพ่อก็ได้พ่อยื่นหนังสือทำหนังสือลาออกจากความเป็นพ่อแล้วเอากันเลย ทำหนังสือลาหนังสือ เอาดอทั้งเอาต่อดอเดี๋ยวรับกับบ้านนี่ กันไม่ดอไม่ได้เหยียดแม่มแล้วก็หมดความเป็นพ่อกันนะ จะแนะนำดีไปหลายพี่ ไม่บายเจ้าเมือง ไปตายห้องเดี๋ยวมามึงไอ้ที่ไอ้กาไม่ได้กามึงไงไอ้วุฒิมาหรือที่กามึงก็เดี๋ยวไปพวกเราไปไทยโอ้ไปตายห้องกัน ไปไม่เคยคนโย่ หลังจากนั้นตรำหน้าป่าโนนา บุกกาสูราชาวาตังประธานา พระราชาพระจำนมนำพาไปวัดวาฤาษีที่มีมนต์ แม่นเหมือนจับวาง ว่างทีเดียวตกถึงวัดฤาษีต้องเคล็ดเลย ทีนี้เรื่องราวเป็นไงต่อไปติดตามอีกสิครับท่านผู้ชม เสียหนังกอกมาตกเตียวาดมากระบาดยอกอีดีนักนะ เสียใจดีจากแต่วัดว่า เสียได้ว่าที่ผมนำไม่ว่าจากฟ้าไหล เพื่อนมันขวัดเสียตีป้าแล้วและตาเดือดสี สงสารที่จะคิดบางจะคิดสร้างหน่วยไหม เพื่อเพื่อนควัดไหลวากกันแล้วอย่าที่แหม่มเฮียกล่องเมืองจะมึงไอ้วากน่วงกับป่าไม่รอด คนที่มันฟัดไหลวากผมมันชื่อไอ้วุฒิกับน้องชายผมเอง มันวัดไหลวากแล้วมันฟางผมมันเตะตูดผม บอกว่ามาหาอาจารย์ด็อกเก็ตได้มาเรียนใหม่แล้วจะไปสู้กับมันใหม่มันว่างั้นมันว่าวิชาที่อาจารย์สอนให้นี่อ่อนนักอาจารย์มันบอกว่าอาจารย์กิ๊กก๊อกอาจารย์ซันโตสอาจารย์โคคาโคล่าอาจารย์เซเว่นอัพ อาจารย์โอเล่เลมอน เหยียดแท้ที่แดงแหม่เหยียด มึงนำกูไปอดีต ไปรบจะไปบุตรเลยง่าเหลือไป มันเที่ว่ามันมีแข็งแต่กูมีแข็งได้หรือ มันไม่ใจโรอ่ะวิธีตั้งปราบนาไม่ให้เล่าลงต่างเป็นลงปรือมันไม่ใจโรง่าเหลือไปดิวิธีกราบตันเมียเรากราบกี่เบอร์ต่อยาปัวโลก็มันไม่ใจโร แต่มีชอบกูปรือ เหล้าแดงเหล้า แม่โค้งเลยนี่เนี่ยเสียรักลักมาแต่อันหม้อคง มาเจ้าเล่นการอยู่ทางเหล็กวันใจด้วยรักคนเล่าขำ ป้าไปเดินมั่งป้ามาให้กูมั่งจังหวะป้าให้มารามกัน มารามไม่กินได้แล้วไอ้รัฐมันเล่นการแล้วมันเล่นไม้เปื่อนใจมันเล่นไอ้ปนนั้น บุรีต่างเปล่าเสื้อต่างเปล่ากางเกงกูเองลอยตายตัวนั้น ป้าแพ้โบนั่งจังหวะ เอามาแจกคนตัวแล้วยังถึงจองนึงเอาล็อบไปเถอะ ไปอ่ะ ได้ดูหม้อคงก็ไปรัดไปมันกบหมอดไปแล้วเจย ปุกเยอะเด้ แต่ว่ายังคนยังชั่วไล่คนในอ่านหม้อคงที่เล่นปนก็ยังที่เล่นแล้วลบมาแล้วก็ยัง ที่ก่อยไหว้คนที่มาในอ่านอยู่ก็ยังคงเขา ไหว้ตั้งแต่ว่าเจ้ากลมเจ้ากำมือยาวมันใจมากแล้ว จังหวะน้องชายก็ตัวนั้นน้องชายก็เอ้ย อันนี้นกอยู่ แม่เอ้ยแม่ ก็หม้อคงน้องเลือดแตกแล้ว เดี๋ยวเล่นตามร่องตากันจากอุ่นนี่รอบแรกนุ แกโน่ก็พอมาถึงลูกเต้าถ้ามาใจกูใหญ่เพิ่งมาโกรธปน ได้ดูหม้อคง ทีหลังจะจัดนานหลาโบเลนานนั้นที่ยานอนรับความกุนเข้มยามเหลนปนเด้อ ใจอันดีอยู่นานก็ ทีนี้อาจารย์จะเอายังไง ไปรบเลยเดี๋ยวไปรบเลยเดี๋ยวไปมันเตี้ยว่ามันอีเก่งว่ากูไอ้บุตรเก่งไปไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวไปรบมันเดี๋ยวไป แล้วจะไปเจอมันที่ไหน เมารัดบาราไม่เดี๋ยวเราได้ทิพย์แค่ รุ่นกันไปมั่งเก้กันไปมั่ง ก้องนานเดี๋ยวนี้รถเด็กแกบ้าบ้า จุบเปิดครับเชียงว่าจุบเปิดครับ รุนลาจุดนะลูกเปิดครับว่า เด็กๆออกนู่นเด็กต้องปัญหานู่นนี่เบิ้ลเลือดเดี๋ยวจำอยู่ ไปรบจะไปวุฒมึงไม่ต้องกลัวดิวุฒแกงว่ากูไม่ได้ฮะเหลือไปดิ กูต้องแกงว่ามันลุยเหลือไปดิ มึงอย่าลืมว่าฉันนกเก็ตไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะ มันน้ำก็เดินได้ เดินไปถามว่านอนโย เดินด้วยกระตาไม่กำพันไป เดี๋ยวกล้องดีกล้องวิเทศกูเลยนี่มีลูกอมถึงทำตำรวจวัด ผมก็ไปในพักแล้วอยากลื่นก็ไป รับรองว่าเล่ไม่เห็นเลยไม่เห็นอาจารย์ไม่เห็นลูกอมเจากอม อาจารย์เก่งมากเก่งข้าวดิบไม่กินกินในหม้อเดียวในตาดไม่กินดิบๆเปียกๆ ทีนี้โบได้กินในตาดตดมิ้นนี่ตายแล้ว ตอนนี้มันกับข้าพเจ้าหนังอยู่ในตามกลางปี้แล้วมิ้นมันกินปี้ของคนคนตด ต้นปุ้งตดแจกกี้ออกมาทางเพน ไปรบกับมันไปรบกับมันเลย เหลือไปเลยไอ้รักอยู่ไหนมาไอ้รักมา ทุกอย่างที่กูไปกึ่งจ้องกันเอาหมายกูมั่งดิไอ้นั่นไปไอ้นั่น เดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้รักเอาล่ามากักดิ ไอ้ยายับปวดตรงไหน ไม่รู้ออกหน้าแล้วเลยดิจ่าคนลาวป้อนกวดนู้นได้กวดนี้ป้อนกวดนี้ได้กวดนั้นจะกึ่งมันป้อนบ่เต็มได้เปล่าเที่ยป้อนไป ได้เหรอตามกายวุฒิกันให้ร้อยทีเนี่ยรัดปอนไหนเนี่ย ไปนอนจะแล้วจ้า นึกเห็นดูเปลี่ยนจริงแล้วได้เมียเบรกลงตาหยิบควันนึกเห็นดู ตองมาเลยนี่ ไม่จะได้ขึ้นตองก้าเล่นมาขึ้นนี่นี่ขวนกรวด แล้วขอนำทิตาตานกแกะ ผู้ดีเด็ดต่างสยามซาต่างประจานา จะตามข้านาวุธมาดาวปาพิจารณาจะข้อข้างไว้กลางประเดิม ไว้กลางประเดิม นมัส การพระคุณเจ้าถวายพระพรมหาบพิตร หลังจากที่พระองค์ได้พาอาวุธมาไว้ที่หน้าวัดแล้วก็เข้านมัสการ ท่านอาจารย์เพื่อจะให้ออกไปทำโทษอาวุธทีนี้เรื่องราวเป็นไงต่อไปติดตามอีกท่านผู้ชม นมัสการท่านมานีมันติว่า ผมได้พาคนผิดจากสถาน ให้มันคอยหน้าวัดว่าที่ไกลๆกับป่าดานทิตาตานไปทำโทษ แต่โปรดอย่าให้อภัย มันคนชั่วควรฆ่าชีวาไหม นมัสการแล้วครับพระคุณเจ้าถวายพระพรองค์มหาบพิตร เดี๋ยวนี้ ผมได้นำคนผิดมาแล้วพระคุณเจ้า มันอยู่แค่ไหนตอนนี้คนผิดอยู่ที่หน้าวัดให้พระคุณเจ้าไปทำโทษเลยและฆ่ามันเลยพระคุณเจ้าไม่ควรจะไว้ชีวิตมัน อาตมาอยากจะทราบว่าคนที่ปล่อยทอดมาเป็นใคร ก็จะมีใครที่ไหนอาวุธลูกชายคนเล็กผมเองอ่ะอ๋อถ้าขนาดนี้อาตมาจะไปทำโทษมันเอง โอ้ยวุฒิบุตรกษัตริย์เป็นคนฆ่าน้องเราตายถ้าจะปล่อยอาจารย์หลวงพ่อจะไปทำโทษหลวงพ่อจะถือศีลจะไม่กล้าสัตว์ชีวิตดีกว่าขณะหลวงพ่อกำลังคุยกับพระราชาจนเพลินฉันล่อไปฆ่ามันก่อนดีกว่า จะรับแรกที่เจ้าแกว่งมาจ้าจ้าจะขวางควายบนกระสอบตัดไว้ พอรู้ข้าว เสื้อเนื้อรีบกลับเลยตรงไปหน้าซาเลยกับเพื่อจะกล้าใจ รอคอยรับโทษจากหลวงพ่ออยู่ที่หน้าวัด ทีนี้โทษที่ได้รับคืออะไรก็ติดตามหาความกระจายต่อไปสิครับท่านผู้ชม รอบรับต่อจากอาจารย์ ว่าสิตาตามเตาจะมาเอาละเลย ออกการนำจากก็รำพันจากถึงกอจะบาด หน่วยนาดดังออกที่มานอกซาเลย เห็นแซมคนรอตาหน้าซาเลยบ่ได้ใจใต้ตามความผู้ใจในไอ้วุฒมุดราชา
คนไหนที่ชื่อไอ้วุฒิ ไหนครับ ก็อยากจะทราบว่าคนไหนที่ชื่อไอ้วุฒิ ชื่ออาวุธครับมีคนชื่ออาวุธคนที่ชื่อไอ้วุฒินะไไม่มีหรอก ใครชื่ออาวุธ ผมเองครับชื่ออาวุธไอ้อาวุธ คุณชื่ออะไรไม่ทราบ กูนี่อีเสริญ ลูกพระฤาษีมานีพี่ไททองที่มึงฆ่าตาย มึงใจโหดมึงใจร้าย มึงฆ่าน้องกูไอ้วุฒิวันนี้กูฆ่ามึง คุณเสริญครับ ผม ฆ่าน้องคุณก็จริงอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เจตนาเลยแม้แต่น้อยกรุณาพูดจาให้มันสนอเพราะพริ้งสักหน่อยสิครับจะตายก็ให้มันตายตายตาหลับจริงๆนะคุณเสริญนะคุณควรจะเรียกผมว่าคุณอาวุธผมก็เรียกคุณว่าคุณเสริญ กูไม่เรียกมึงว่าคุณวุฒิหรอกและมึงไม่ต้องเรียกกูว่าคุณเสริญมึงเรียกกูว่าอีเสริญกูก็เรียกมึงว่าไอ้วุฒิ ผู้หญิงอย่างนี้ใช่ไหมตะหลำครับที่เขาบอกว่างามแต่รูปและจูบไม่หอม
ไม่ทราบถ้าเดินทองการนี้ปีทูเดินจ่วยมัดตะตะไวทองพ่อมีจูบแล้วเองว่าอ้อมมา น่าช่วยมันสักทีเดียว ร้อยตัวนี้เว้ยวิทย์ขึ้นแม่เดินเย็นเว้ย แต่กูมาโรดใจไม่ต้องจำโยนปล่อยโยมาขึ้นตึงจอบเด็กแล้ว เมื่อไรจ้ากูอ้าว จ้าไหนเหล่าลง จ้าไหนว่ารถนั้น กำยาเด็กหนังแกไม่ใช่ใจมันกันเราจวนกัน เตือนว่านตัวงอกแล้ว บาเด็กแกล้งไอ้รัดหวาอ๋อ โยนไปไอ้รัดเป็น น้องมันเด็กที่งามมันแต่พูดไม่ปลอเนี่ยก็อยากว่าพูดอมขี้ผ่อนอมขี้ผ่อนกันนะมันนี่เรารู้ละหมดนะอ่ะ ยังจะคุยท่องกับเรา
คุณเสริญครับ คุณจะกล้าผมเพื่อล้างแค้นแทนน้องสาวคุณใช่ไหมใช่สิ อย่ามาเรียกกูว่าคุณเลยมึงเตรียมตัวตายกูฆ่ามึง นี่เป็นแสงดาบเล่มนี้เอาเลยคนสวย เลือกเขาสิ กี่แผล เอาที่ตรงไหนที่ตรงทีเดียวตายเลยเอาเลยแม่คุณผมจะตายตาหลับถ้าได้ตายกับคนสวยๆมีอย่างคุณฆ่าผมสิครับ คุณเสริญครับคุณเสริญคนสวยฆ่าผมสิวิญญาณผมจะได้ตายตาหลับและจะได้ตายไปด้วยความภาคภูมิใจว่าผมได้ภูมิใจว่าผมตายแล้วด้วยน้ำมือสาวที่สวยที่สุดในโลกตายด้วยนางในดวงใจของผมมึงไม่ต้องเกี้ยวกูหรอก
ร้อยเลย ข้าววอดนี้ที่ข้าววอด ช่องแก้มแดงแจ๊ดกว่าน้องจะแวด น้องจะเดินดังปอดแปด ไม่ใช่ไรเดี๋ยวมาจะร้อง
ฆ่าผมเสีย กูฆ่ามึงแน่แต่กูจะให้มึงตายเบียดทรมานที่สุดคือมึงตายไปทีละนิดทีละนิด กรุณานะคุณเสริญนะผมขอร้องแต่อยากจะฆ่าผมและตีเดียวสองตีอย่างมากให้มันตายไปเถอะผมไม่เสียดายหรอกเรื่องอะไรที่กูจะฆ่ามึงให้ตายอย่างรวดเร็วกูจะฆ่ามึงแบบทรมานแบบนี้กูแทงให้มึงตายไปทีละนิดอย่างนี้นี่โอ้ยนั่นเจ็บนะฮะ โอ้รู้จักเจ็บด้วยเหรอเนี่ยเจ็บเหรอ เอาสิเลือกเอาสิกี่แผลโอ้ยเจ็บครับเลือดผมไหลแล้วกรุณาฆ่าผมฆ่าผมให้ตายที่สกุลเสริญอย่าให้ตันผมโมโหเลยนะฆ่าผมจะนะ
จะไปยื่นน้ำเจี๊ยบแล้วอะไรแต่งปล้ำกันรู้ดิ งอคิดน้ำนี้ก็ได้ตัวแต่งมาแต่งคิดน้ำนี้ คิดปุกเหยียดแม่แต่งก้าวคิดเล็กตีบ แต่ไปจะปรับเรือติดมืออยู่ มือดำกับเดี๋ยวยีก็ไม่เข้าเลยคิดมือคิดเยี่ยว คิดแก่ ป้างก็ต้องรู้ความประหยัดแม่ เอาเออเอาไม่ได้กินดี อย่าโบยไอ้ปี้เหรอ คิดแล้วนี่ตั้งแต่อายุโปรู้นึกแต่เปื่อนตีบอยู่มาก คิดแล้วนี่ก็จ่ายเปื่อนตีบอยู่โย่ ไอ้หนูโปได้แต่ว่าก็ตบตีบล้านมันน่าดูมึงไหนจะต้องคุยตอบแบบเรา ลองไล่ดิ มีอะไรบ้างอะ ทำได้โรไปเลยว่าทุกวันตบอ๋อ ก็ได้โรไปเลยว่าเจ็บเรา
คุณเสริญคุณจะกล้าผมก็รีบกล้าจ้ะอยากให้ตันผมโมโหมึงไม่โหเล็กโมโหจะมีอะไรนี่มึง
เรียบร้อย แค่เดียว
ใช่ กับผมมันน่ารู้อะ แกว่งไปเบาๆไม่ได้รอด
ได้ควัน เบาๆ
พอสิ้นแรง
พอสิ้นแรงก้าวจมถึงดำแป๊ก คนนี้กันแต่งคนใจไม่เข้าเท่าได้ เมตรจันนะ ท่อของคนใจกำปึ๊บ แต่ตัวนี้ไม่ทน แต่เราเล่นมาแล้วที่บ้านเราวัดโอ้ย ยิ้มเจ้ย ตั้งคืบเฮ้ยหนึ่ง กูไอ้แต่งคนเวลากู ก้มมีดเข้าไปผมไม่เที่ยวเท้าก็เวลากูจักมีดออก พอกูจักมีดออกนั่งยู่ตามกลุ่มมีดออกมาตรงนั้นแล้วกูไอ้
ทีนี้ศพหนึ่งอีกแล้วศพนี้ศพเจตนา
เอ๊ะทำเพื่อ
ไม่รู้สิ
ข่มขืนดีวะอ๋อ อ่านแหลกแกมันนักไว้จ้ะ คนใต้ได้เป็นยี่อ่ะ ข่มขืนนี่เป็นยี่ ยี่แป๊ดอ๋อ
สักเดียวหนึ่งปนากาตมานาวา มามองกันนาดยอดสนิทสเน่ รอยตันเจ้าลำตายไว้จีวาตันกอตาตาแดงหนึ่งแจ้งไว้ ท่านมาตับหน้าตบตายใจเอา ว่าพระราชบุตรของกษัตริย์ต้องตัดใจ ไม่ว่าเรื่องบุตร คนก่อนแต่มึงกล้าหนูกูตั้งใจว่าจะให้อภัยมึงแต่ว่าวันนี้มึงกล้าโดยเจตนา หลวงพ่อดูสิครับผมสุดทนแต่แทงผมไม่รู้จะกี่ร้อยแผลข้างหลังอะผมบอกแล้วยกมือไหว้ว่ากรุณาแทงทีเดียวให้ตายแล้วแทงจนผมโมโห มึงหมอเอามึงก่อนข่าวกูเดียวก่อน ไม่ควรอีบูว่า ข่าวเดินจะไม่รอเดินมาต่อปีได้เนาะ อย่างไอ้แบงค์เงยอย่างเต้กูจอกออกจ้ะ กลัวปีได้สิ ปอบวัดก่อนแล้วมันปอบแม่ปอบปลาแก้มันปอบลิงกูต้อย เดี๋ยวไปปล้ำก็ปลาแค่แล้ว ต้อยเองเดี๋ยวปลา อะไรทำไมแกจ้าไปเป็นลิงเด้อ ไอ้แกจ้าไปกูเป็นลิงแน่ที่ เอาเลยพระคุณเจ้าฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลยตายโหงแล้วศพมันทิ้งไว้อีแรงอีกาแดกแถวเนี้ยผมไม่เอาศพแล้วผมกลับก่อนแล้วแต่พระคุณเจ้ากรุณาสงสารผมและฆ่ามันตายโหงนะพระคุณเจ้า ไอ้จริงจังเหมือนกันจำไปรักคุณเจ้า ไอ้จริงจังเหมือนกันจำไปรักข้าเดี๋ยวจะทำทางของงาน
ทำไงดีอะทีเดียว
แทงเองอยู่ที่นี่ผมแทง เพราะมันทำเด็กนุ่มๆไม่ไก่นะแต่ถ้าแทงคนแก่เดี๋ยวดังเปรี้ยเลยนี่ เหลือไปดิ
ไม่ได้หรอก บิดุฆาตฆ่าพ่อมาตุฆาตฆ่าแม่ อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์โลกิตจตุบาททำให้โลหิตก็พลัดพลัดตก จะมีบาป พระแก่นี้ไล่เราไม่ทันหรอกเราวิ่งดีกว่าเราวิ่งเราก็ปลอดภัย
แหลนตุ่มใจ ทุแหลนตุ่มแต่เดี๋ยวกูลอกพี่เองอ่ะมากันเด็กวัด
หมอชีวีกันตาวาชีวาจะมวย ตายด้วยมือโยคีที่ไพรซา สักกิจปลายกลมตีที่เราป้าประนำแนวอีวาง เจ้ากลางมาเดิน พระแก่ไล่เราไม่ทันเราวิ่ง ไปเลยยศ เร็วเราต่อมาทางนี้ เฮ้ยเร็วเลย ยิงยิกมาอยู่ที่ยิงยิกมายิงยิกมา หยุดหยุดโอ้ตาหูแล้วหยุด จะมาขาดป้ามา มาใจปากวางอย่างแกนเครื่องเรื่องนางเสน่ห์ แต่พอดีมันก็สว่างแจ้งกระจ่างตา จะกลับตาป้านาที่มากวัง นิยายไม่จ
แต่มันมาพบเสียแล้ว นี่ยายไม่จบแต่มันมาพบจะกับการลุงจะกราบยายตาปาลุงแกมามุงมองนั่ง แรงแต่รอบโลกว่าป้าแบกกังไอ้ป้านาตันคืนลัง นั่งเราจะนอน